สวัสดีครับ สวัสดีพบกันเช่นเคยนะครับ กับสมบูรณ์ เพ็งศรี เอส ซี ปากช่อง วันนี้ผมจะมารีวิวกับงานซ่อมนะครับ เก่าเก็บนะครับ ก็อยากจะวาง Gyro เอช วัน ก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมก็ ก็ตามนี้นะครับนะ ตามสภาพนี้นะครับ เดี๋ยวบินให้ชมนะครับผมนะ วิทยุนะครับผมเป็น เอ ที เก้า นะครับ รุ่นรุ่นรุ่นแรกๆเลยนะครับ ก็ เปิดวิทยุขึ้นมานะครับ แบตเตอรี่นะครับผม สิบจุดแปด นะครับ ก็คือผมเอาถ่านของผมใส่นะฮะแปดก้อนนะครับ ของเดิมใช้แบตลิโพสองเซลล์นะครับ ผมก็ไม่กล้าบินนะครับ ก็เอาของผมเองนะครับ ก็ สาม ดี จี พี เอส Home สาม ดี จี พี เอส Home ให้อยู่คำว่า สาม ดี นะครับ บิน auto เลขศูนย์เลขแปด ให้อยู่คำว่า normal ก่อนนะครับ stop run stop run นะครับ ให้อยู่คำว่า stop นะครับ อ่า พอเรา run ปุ๊บ เวลาจะเดินนะครับ เวลาจะเดินนะครับ stop เวลาจะหยุด reset เวลาก็ตัวตัว H เนี่ยครับ reset เวลานะครับ ให้อยู่ ตามที่แนะนำก่อนนะครับ เสียบปลั๊กที่หอ <coughs> แล้วก็ห้ามจับนะครับ ตอนที่เราเสียบปลั๊กที่ฮอเสร็จแล้วห้ามจับฮอครับ ให้อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆเลยนะครับ หลังจากที่เซตตัวเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ เราไม่มีหน้ากากไม่มีอะไรเนาะ <laughs> แล้วก็วางฮอในตำแหน่งที่เราพร้อมจะบินนะครับ ผมจะบินตรงนี้ผมก็วางตัวนี้แหละครับ ไม่โยกย้ายไปไหน แล้วเราก็มาคำว่า จี พี เอส นะครับ หลังจากที่เราเข้า จี พี เอส เนี่ยมันจะขึ้นไฟสีส้มสีเหลืองกระพริบเนี่ยครับ เนี่ยครับ ประมาณนาทีนึงอะครับ รอหน่อยนะครับผมนะ ไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ ก็จะกลายเป็นสีเขียวค้างนะครับ ถ้าสีเขียวค้างแล้วก็คือห้ามย้ายที่บินนะครับ ต้องบินตรงนั้นเลยนะครับ ดีที่สุดนะครับ เท่าที่ทดสอบบินมานะครับ ก็ ต้องลอง สีเขียวค้างแล้วนะครับ ก็คือพร้อมที่จะบินแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบบินกันนะครับ มา ลุกขึ้น อื้อหือขึ้นเองเนี่ยมานี่นี่นี่มานี่จับมือหน่อยจับมือหน่อยจับมือหน่อยจับมือจับมือช่างภาพหน่อยมามาถอยมาถอยมาโอเคพอ อ่ะ ฟ้าจะมืดฝนก็จะตกนะครับ มือซ้ายนะครับคันเร่ง คันเร่งต่ำสุดนะครับคันเร่งต่ำสุด ต่ำสุดนะครับโยกมาทางซ้ายสี่วินะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับคันเร่งไว้ตรงกลางแล้วก็อ๋อลันอยู่นี่ ลัน ฟังให้เสียงใบพัดให้หมุนให้สุดเสียงก่อนนะครับฟังนะครับ สุดเสียงแล้วก็เร่งขึ้นไปนะครับหนึ่งขีดครับ เร่งขึ้นไปครับ อ่ะ พอดี ขีดกลางๆมันไม่มีนะฮะผมก็ไม่รู้เร่งขีดหนึ่งประมาณไหนนะก็ค่อยๆเร่งเอานะครับ อ่าหนึ่งเรื่องครับแบตเตอรี่พอดี ไม่ได้ชาร์จมาครับ นะฮะ มัวแต่รีบครับผมไอ้ก้อนที่ชาร์จไม่เอามานะฮะเอาก้อนที่ที่ทำการ test อยู่ที่บ้านนะฮะ ดูนะครับ นะหันหางครับหันหาง นะปกตินะครับเดินหน้าปล่อยมือ เอียงออกไป ปล่อยมือ ได้ทุกฟังก์ชันนะครับไม่ว่าจะ Return to Home หรือบิน auto นะครับเดี๋ยวผมจะบินให้ชมคร่าวๆนะครับ พอดีหยิบก้อน หยิบแบตมาผิดจริงๆนะ นะอันนี้บินให้ดูนะครับ บินเดินทางให้ชมนะครับ ประเภทนี้ก็ สู้ลมได้นะครับทุกสภาพอากาศนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องลมนะครับ ไม่ใช่สเกลนะฮะก็จะง่ายหน่อยนะครับ จะสูงขึ้นไปก็เร่งขึ้นไปครับ สูงพอใจก็เอาคันเร่งไว้ตรงกลางครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะออกไปทางขวานะครับเอียงขวาออกไปครับ อ่าบินออโต้ให้ชมแล้วกันนะครับ แบตไม่ค่อยมีแล้วแหละเดี๋ยวต้อง <laughs> ก็แบตหมดว่ะ โอ้โอ้เจอลมเจอลมโอ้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 ยกเลิกครับยกเลิก อ่าฮะเอาเซ่เอาเซ่ อ่าเดี๋ยวบินต่ำหน่อยมันสู้ลมได้นะไม่ไม่ได้มีไม่มีปัญหานะครับ ผมกลัวแค่แบตหมดอย่างเดียวนะอ่า ดึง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  อ่า บินได้หมดนะครับไม่ว่าจะซ้ายจะขวาอยู่ที่เราจะไปนะฮะ มาใกล้หน่อยอ่ะ เออ ก็เป็นฮอเก่าเก็บก็ว่าได้นะเดี๋ยวให้ดูหางนะครับ ให้ดูหางให้ดูหางครับ เห็นหางไหมเอ่ย ขยับมาใกล้หน่อย เห็นไหม ดิ้นไหมหางดิ้นไหม ไม่มีดิ้นนะครับ นิ่งมากครับ อ่าดิ้นไหม นะ ยกพีชก็เป็น เจ เอ็กซ์ นะ เจ เอ็กซ์ กันหาง อะไรเนาะจำไม่ได้ครับ กันหางก็เป็นไซส์กลางนะครับ ก็เป็นฮอเก่าๆนะครับ มาอัปเกรด นะครับ ให้วางไจโร เอช วัน นะครับ ก็ทำการแก้ไขให้นะครับ อ้าวดิ อ้าวสิ โอ้บินมันเหมือนกันเว้ย อ่าเอาสิ แบตมันจะหมดแล้วแหละครับเดี๋ยวผมเอาเครื่องลงแล้วนะครับ ก็เอาลงก็เอาลงมาหน่อยนึงครับ ไม่กลัวลมนะฮะสู้ลมได้นะแต่แม้ก็เขย่าอย่างนี้เฉยๆนะครับ แค่นั้นเองนะฮะ เอาลงมาหน่อยนึงครับ ไปไปเดี๋ยวเอาขึ้นใหม่ๆเอาขึ้นใหม่ๆอ่าเอาลงประมาณหนึ่งขีด อ่าค่อยๆหย่อนลงเห็นไหมครับค่อยๆหย่อนหย่อนลง ถึงพื้นแล้วก็ stop นะครับ เออ stop แค่นั้นเองนะครับ ก็ ขออภัยนะครับไม่ได้ Return Home ให้ชมนะครับเพราะว่ากลัวแบตหมดกลางอากาศนะครับ พอดี แบตไม่ได้ชาร์จมาครับ ดึงปลั๊กออกนะครับ แล้วก็ ปิดสวิตช์รีโมท ก่อนจะปิดสวิตช์รีโมทให้อยู่ค่าโรงงานนะครับ ให้อยู่คำว่า สาม ดี ให้อยู่คำว่า normal ให้อยู่คำว่า อ่า stop แค่นั้นเองนะครับ โอเคเมื่อสักครู่เนี่ยผมบินไปสี่นาที แบตไม่เต็มนะครับแต่บินไปสี่นาที ถ้าแบตเต็มๆแล้วก็มีประมาณเจ็ดนาทีนะครับก็แนะนำให้ใส่ alarm ปิ๊บๆที่ฮอนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ ก็เสร็จแล้วครับกับงานซ่อม งานแก้อัปเกรด วางไจโร เอช วัน นะครับ ไซส์ห้าร้อยนะครับผมนะฮะไซส์ห้าร้อย ก็อุ๊ย <laughs> ที่มือ ดูน็อตเขาดิ น็อตคาสกี้พวก ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรี เอส ซี ปากช่องนะครับ Facebook ติดต่อทาง Facebook นะครับ สมบูรณ์ เพ็งศรีนะครับไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สอง แปด หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่งขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย